สวัสดีครับวันนี้ The Sims สี่ ก็มีกิจกรรมใหม่ก็คือ The Sims สี่ nostalgia นะครับ เราจะมารำลึกไปกับ The Sims สี่ ที่มีอายุครบ ยี่สิบห้า ปีกันนะครับ โดยเราจะมีกิจกรรมให้เราทำ quest นะครับเป็นรายสัปดาห์ โดยนี่ก็คือการทำ quest ในสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เมื่อเราทำ quest นะครับ เราก็จะได้ปลดล็อกกิจกรรม ต่างๆ ดังนี้เลยนะครับ นี่ก็คือของที่เราจะปลดล็อกได้ทั้งหมดนะครับ เมื่อเราทำเสร็จทั้ง สี่ สัปดาห์นะครับ ซึ่งเมื่อเราทำสัปดาห์แรกเสร็จเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จะถึงตั้งแต่โทรศัพท์นะครับ จนถึง โซฟาสีเขียวอันนี้เลยครับ เริ่มมานะครับ เราก็จะเห็นไอคอน The Sims นะครับ อยู่ตรงซ้ายบนนะ ซึ่ง quest แรกที่เขาให้ทำก็คือ เปิดข่าวดูนะครับ สิบห้า นาทีนะฮะโหง่ายมากเลยฮะ บ้านต้องมีทีวีอยู่แล้วนะครับหนึ่งเครื่องนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ เอาไปที่ช่องรายการนะครับ แล้วก็เลือกดู รายการข่าวนะครับ อยู่ไหนเอ่ย อ่าอยู่นี่ครับ อ่าเลือกหาหนังสือก่อนเนาะ เรียบร้อยนะครับ พอครบก็จะเสร็จสิ้นนะฮะ อีกหนึ่ง quest นะครับ พอ quest เสร็จหนึ่ง quest เราก็ได้แต้มมานะครับ นี่ครับทำ quest quest เดียวแล้วก็ได้ โทรศัพท์มาแล้วนะครับ จะเป็นการปลดล็อก item ในช่อง ซื้อของนะครับ เราลองกดแสดงทั้งหมดนะครับ แล้วก็เลือก เนื้อหาที่ปลดล็อกแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่ พิเศษ รางวัลกิจกรรมนะครับ นี่ โทรศัพท์ก็จะมาอยู่ในตรงรางวัลกิจกรรมนะครับ Retro Deco Table Phone นะครับ แล้วก็ Retro Deco Wall Phone นะครับ แล้วก็ quest ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น เช็ค emit Social Media Profile ครับนี่ครับ กดไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ ไปที่ Social Network นะครับกับเช็ค emit Profile นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ไปคุยกับซิมอื่นนะครับ ว่าเกี่ยวกับซิมมิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ
Ah, so so.
นี่ครับ กดปุ๊บก็จะขึ้นเลยว่า Ask about emit นะครับ
Ah.
มันก็จะมีรูปไอคอนที่เป็นเหมือน
No.
เอ่อ คนผมสีฟ้าใส่แว่นดำนะ ซึ่งต้องคุยทั้งหมดสามคนนะครับ แล้วก็ไปหาเพิ่ม
Cormoims?
เอาละครับก็ Ask about emit นะครับ
More.
เมื่อครบแล้วนะครับ แล้วก็
Zarbo Rena.
อืม ให้เขาบอกว่าให้ไปเที่ยวที่ เอ่อ สวนแมกโนเลียนะครับ ที่เมือง Willow Creek นะครับ แล้วก็ไปกันเลย นะครับ มา แล้วก็เลือก map ไปที่ Willow Creek ครับ เป็น map เริ่มแรกของเรานะ ก็ไปที่สวนแมกโนเลียนะ <laughs> ซึ่ง เอ๋ ผมปกติสวนแมกโนเลียจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเรา เอาสถานที่โหลดมาใส่นะฮะจากแกลเลอรี่ เพราะงั้นไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ มาแล้วนะครับ ส่วนแมกโนเลียของเราที่เป็นอย่างอื่นมาแล้วนะ โอเค quest สำเร็จนะครับ แสดงว่า ขอแค่เป็นที่ดินตรงนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับ เขาบอกว่าให้ไปแนะนำตัวกับเอ่อ emit relevart นะครับ ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะครับอุ๊ย คนนี้ครับ emit relevart โอเค เจอแล้วครับ เป็น เอ็น พี ซี สำหรับอีเวนต์นี้นะครับ เอ้ยคล้ายๆกับ ไอ้นี่เลยครับ
Oh, Vadish.
เอ็น พี ซี เอ่อ The Sims สาม Into the Future
Cleva. Eh, sure.
ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ
Visha.
แล้วก็ quest นะครับบอกว่าให้เราถาม Emit นะครับ เกี่ยวกับ ไอเทมที่หายไปนะครับ อยากให้มี ดี แอล ซี แบบ Into the Future มากเลยครับ พอ quest เสร็จนะครับเขาก็ ให้ไปถามซิมอื่นเกี่ยวกับไอเทมที่หายไปนะครับ นี่นะครับเรามาถามกันนะครับว่า
Piff of the Zoo.
เกี่ยวกับไอเทมที่หายไปเนี่ยเขาเนี่ยเห็นบ้างหรือเปล่า
Lurb.
รู้จักบ้างไหมอ่ะ นี่ครับ ask about missing item นะครับ อันนี้เลย
Halachaba Snabo. Sabidi.
โอเคครับ quest สำเร็จแล้วนะครับ เราได้แต้มมา ทำกิจกรรม ติ๊งติ๊งติ๊ง
Swepione.
โอเคก็เสร็จไปอีกหนึ่ง quest นะฮะ
Gullo.
ให้เรามาที่คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ กดเข้าไปนะครับ เลือก เลือกเล่นเกมนะครับ แล้วก็เลือก Play the Sims Archive นะครับ ก็คือเล่น The Sims The Sims หนึ่ง นั่นเอง <laughs> เสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาก็ให้เรา ให้ไปใช้เวลา Special Time ในแคปซูล เอ๊ะว่าแคปซูลมันคืออะไรในที่นี้ อ๋อ ก็คือให้เราไปขุด ขุดหานะครับ มันจะมีพวกหิน ที่เราไว้ขุดหาแร่หาของวัตถุโบราณใดๆนะฮะ แถวๆนี้ก็น่าจะมีนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นหลุมดินนี่ๆอยู่ตรงนี้ครับ มันจะอยู่หลังตรงหลังสวนแมกโนเลียนะครับ แล้วก็ อยู่ตรงมุมติดแม่น้ำนะครับ ก็จะเจอแบบหินที่มี ซากกระดูกนะฮะ แล้วก็กด Dig for Special Time Capsule นะครับ แล้วก็ทำการขุดแคปซูลนะฮะ
Ooh.
โอเคครับ เรา ได้แคปซูลนะครับ นี่นะฮะ Special Time Capsule นะฮะ แล้วก็ Open อ่าให้ถ้าเราอ่าน ไอ โอ ยู นะครับ ไอ โอ ยู No นะฮะ อ่านแล้ว เราให้เราเป็นรายงานครับ สิ่งที่เราเจอนะครับกับ emit นะครับ อ่าอยู่นี่ครับ
Don't.
ให้เราไป report นะครับ report about time capsule ครับ รายงานเกี่ยวกับ time capsule ให้กับ emit นะครับ
New May.
Nar Vadish.
ครับ report เรียบร้อยนะฮะ
Bizok swims.
แล้วก็ quest ใหม่นะครับ ก็จะให้เราไปหาซิมสามคนนะครับที่เป็นแบบเหมือนจะเป็นแบบหัวขโมยกาลเวลานะครับ
Hina. Erza.
ขโมย item ที่หายไปนะครับ ตัวตัวต้นเรื่องนี่เองนะฮะ
Scuba.
ไม่แน่ใจว่าเราต้องดูยังไงนะครับ ว่าคนไหนมีความแบบผิดปกตินะครับ ผมเห็นคนหัวล้านเนี่ย นี่นะฮะลองเลือกสักคนหนึ่งนะครับ ว่าเขาเป็นหรือเปล่า เขาเป็นตัวต้นเรื่องหรือเปล่า
Free sheep. Like Tuve. Alak.
ก็เขาตอบมานะครับ แต่ว่าเหมือนจะไม่ใช่นะฮะ
Live up.
เราลองคนอื่นนะฮะ เช่นคนนี้ก็ได้
Room.
สวัสดีค่ะคุณเต้ คุณเต้ใช่
Sully, Sully.
ตัวต้นเรื่องหรือเปล่าครับ
Rome. Scoomba Chew. Prep Brow.
แล้วก็หาอีกคนนึงนะฮะ คนสุดท้าย แต่ว่าคนหายไปไหนหมด แล้วก็
Ah, so so.
Achilles เขานะครับ
Free.
และต่อไปนะครับก็คือ Border Time Travel นะครับ ให้เราไปที่อ่างอาบน้ำหรือว่าฝักบัวนะครับ แล้วก็คลิกไปแล้วก็ Border Time Travel นะครับ เหมือนเป็นการแบบคิดนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ให้เรานี่นะฮะ ลงอ่างไปเหมือนอาบน้ำปกติ <laughs> อ้าว ตอนนี้ quest ก็ complete แล้วนะครับ สำหรับสัปดาห์แรกหรือเปล่า ครบแล้วหรือยัง อุ๊ย quest สัปดาห์แรกก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเนื้อเรื่องยังไม่จบก็รอติดตามตอนต่อไปนะครับ quest ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมมากดรับตรง nostalgia ตรงนี้นะครับ กิจกรรมตรงนี้ แล้วก็กดรับไปได้เลยนะครับ กิจกรรมก็นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ กดครั้งหนึ่งก็รับให้เราหมดเลยนะครับ อ่าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ สำหรับกิจกรรม nostalgia ครับ ขอบคุณครับ